สำหรับใครที่ชอบใส่นาฬิกา Mechanical Watch แบบที่แก้วใส่อยู่ตอนนี้นะครับ แต่ว่ากำลังตามหาอุปกรณ์สักอย่างหนึ่งที่ช่วยในการ track activity track สุขภาพในแต่ละวันของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการนับก้าว การเต้นของหัวใจอุณหภูมิร่างกายไปจนถึงคุณภาพของการนอนโดยที่ไม่ต้องไปซื้อสมาร์ทวอทช์มาใส่เนี่ย แก้วว่าวันนี้แก้วเจอที่เหมาะกับตัวเองแล้วครับ นั่นก็คือ Samsung Galaxy Ring ตัวนี้นั่นเองครับ แก้วเชื่อว่าหลายๆ คนที่ติดตามแก้วแล้วก็ Mobile Photographer มาได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ย น่าจะพอสังเกตเห็นนะครับว่าปกติแล้วแก้วไม่ใส่นาฬิกาที่เป็น Smart Watch เลยนะ แต่ว่าจะใส่ที่เป็น Mechanical Watch ในลักษณะแบบนี้อยู่ตลอดเลยนะครับ เพราะว่าแก้วสะสมนาฬิกาพวกนี้อยู่แล้วนะ ซึ่งจำนวนที่สะสมเอาไว้เนี่ยมันมากพอที่จะทำให้ไม่อยากซื้อนาฬิกา Smart Watch แล้วอะเพราะว่าแก้วเก็บของทั้งแบบฝั่งแบรนด์ญี่ปุ่นด้วย ฝั่งแบรนด์สวิตเซอร์แลนด์บางแบรนด์ด้วยนะ ซึ่งทำให้ชอบการแต่งตัวที่ใส่นาฬิกาลักษณะแบบนี้มากกว่าสมาร์ทวอชไปแล้วนะครับ แต่ถามว่าในใจเนี่ยอยากจะได้อุปกรณ์สักตัวหนึ่งมาช่วยในการ track สุขภาพไหมก็ต้องบอกว่าอยากเหมือนกันนะ คือพยายามมองหาไม่ว่าจะเป็นแบบสมาร์ทวอชที่ look คล้ายๆกับนาฬิกาปกติ หรือว่าจะเป็นพวก smart band อะไรพวกนี้คือมันก็ใส่ได้แหละ มันก็ใช้ได้แหละ แต่ถามว่าในใจมันชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม มันก็ไม่นะครับ ซึ่งพอมันไม่ชอบอะสุดท้ายมันก็จะไม่ใส่อยู่ดีนะครับ จนกระทั่งได้เริ่มเห็นเทรนด์ที่เขาเอาพวก Smart Device พวกนี้มาทำเป็น Accessory ใส่กับพวกนิ้วเป็นพวกแหวนหรือว่าเป็นพวกกำไลเนาะ ซึ่งบางโปรเจกต์เนี่ยมันจะอยู่ในพวก Kickstarter อยู่ใน Indiegogo นะครับ มันทำให้บางทีอ่ะมันเข้าถึงยาก แล้วก็เวลาที่เรา back project เข้าไปแล้ว ถ้าเกิดเขาเบี้ยวเราขึ้นมา เขาไม่ส่งของให้เราขึ้นมาเนี่ย เราก็ซวยถูกไหม เพราะเราจ่ายเงินให้เขาไปก่อนนะครับ แต่ว่าพอได้มาเห็นทาง Samsung เนี่ยเขาออก Galaxy Ring ออกมา ก็รู้สึกว่าเออมันได้ของเลยนี่ แล้วก็ตัวฟีเจอร์ที่เขาใส่เข้ามาให้เนี่ย มันก็เพียงพอกับที่เราต้องการอยู่แล้ว เพราะแก้วไม่ได้คิดว่าจะมา track ตัวเลขเกี่ยวกับสุขภาพตัวเองเนี่ย ลึกในทุกด้านขนาดนั้นนะ อยากได้แค่แบบเรื่องการนอน นับก้าว เรื่องแบบอุณหภูมิร่างกาย แล้วก็พวกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะภาพรวมของสุขภาพในแต่ละวันแบบนั้นมากกว่าเนาะ ก็เลยรู้สึกว่าเออที่เขาให้มาเนี่ยเหมาะสมกับที่เราจะเอามาใส่คู่กับนาฬิกาของเราเป็น fashion item ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังว่าใส่มาแล้ว เจ็ด วันเนี่ยมีอะไรที่มันแบบ work บ้างไม่ work บ้างนะครับ ไปดูกัน เรามาเริ่มดูดีไซน์ของตัว Galaxy Ring กันเลยนะครับ แก้วขอเริ่มที่ตัวเคสก่อนเลยนะ เพราะว่าเคสมันสวยมาก นี่คือ first impression แรกตอนที่แก้ว unbox ออกมาแล้วประทับใจสุดๆนะ ทุกคนดูดีไซน์ดิ มันจะเป็นแบบใสๆแบบนี้ แล้วก็น้ำหนักไม่ได้หนักเลยนะครับ ในตัวเคสเนี่ยจะมีแบตเตอรี่อยู่ด้วยนะ เอาไว้ให้เราสามารถเอาตัวแหวนเนี่ยมาชาร์จได้นะครับ ด้านหลังของตัวเคสจะมีพอร์ต ยู เอส บี Type C อยู่เห็นไหมตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นการชาร์จแบบไร้สายนะครับ อยู่ตรงนี้เนาะ feeling ของการเปิดบานพับขึ้นมา โอ้โห แบบ smooth ให้ความรู้สึกเหมือนกับเราซื้อพวกแหวนหรือว่าพวกเครื่องประดับที่มันเป็น luxury item เนี่ย feeling แบบนั้นเลยนะ แล้วก็พอเราเปิดขึ้นมาเนี่ย ด้านในก็จะมีตัว ring holder ตรงนี้ที่ล็อกกับตัวแหวนเอาไว้นะครับ ซึ่งตรงกลางพอเรากดปุ่มลงไปก็จะเป็นการสั่งฟังก์ชันต่างๆเนาะ กดหนึ่งทีจะโชว์ปริมาณแบตเตอรี่ที่อยู่กับตัวเคสเห็นไหม อันนี้คือแบตของตัวเคสไม่เต็มนะครับเดี๋ยวกดให้ดูใหม่นี่ หายไปหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้ากดค้างไว้ก็จะเป็นการเข้าสู่ pairing mode ของตัวแหวนนั่นเองนะ หรือว่าปกติแล้วในการใช้งานครั้งแรกเนี่ย เราเปิดฝาขึ้นมาหยิบแหวนออกมา ถ้าเกิดเราใช้สมาร์ทโฟนที่เป็นแบบ Samsung อยู่แล้วเป็น Galaxy Smartphone อยู่แล้วเนี่ย มันจะ Auto Detect ให้เองเลยนะครับ มาดูกันที่ตัวแหวนกันต่อเลยนะครับ แก้วให้ทุกคนลองดูก่อน ลองสังเกตดูนะ เห็นไหมว่าตัว Galaxy Ring เนี่ย มันจะดูมีขนาดแล้วก็ความหนาที่มากกว่าแหวนทั่วๆไปที่เราใส่ประดับกันนะครับ สาเหตุที่เป็นแบบนั้นก็คือในตัวแหวน Galaxy Ring เนี่ยเขาจะมี สอง ชั้นด้วยกันนะ ข้างนอกที่เป็นเฟรมตรงนี้จะใช้วัสดุที่เป็นไทเทเนียมเกรด ห้า นะครับ แล้วก็งานสี Build Quality ต่างๆ แก้วได้ไปลองแบบฟาดนั่นฟาดนี่มาแล้ว ทนทานสีสวยไม่มีรอยเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของมาตรฐานในการกันน้ำกันฝุ่นนะครับ สามารถจะกันน้ำได้อยู่ที่ สิบ เอ ที เอ็ม นะ แล้วก็ได้ ไอ พี rating อยู่ที่ ไอ พี หกสิบแปด นะครับ ด้านในจะเป็นพื้นที่ที่เอาไว้วางเซ็นเซอร์ทั้งหมด สาม เซ็นเซอร์ด้วยกันนะครับ ซึ่งเมื่อมันเป็น สอง ชั้นแบบนี้ แน่นอนว่าในวันแรกๆเราจะรู้สึกไม่ค่อยชินกับการสวมใส่เท่าไหร่ เพราะว่ามันจะดูมีขนาดที่ใหญ่มากกว่าแหวนปกติอ่ะทุกคนลองดู เห็นปะอันนี้ใส่นิ้วชี้เนาะ อันนี้เป็นไซส์ สิบเอ็ด นะครับ สลับมาใส่นิ้วกลาง ใส่นิ้วนาง เริ่มหลวมแล้ว เห็นไหม นิ้วที่ทาง Samsung แนะนำว่าให้ผลลัพธ์ในการวัดในการ track ที่ดีที่สุด คือ สอง นิ้วนี้ นิ้วชี้หรือนิ้วกลางก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นมือข้างไหนก็ได้ใช้ได้หมดนะครับ ซึ่งแก้วได้ลองวัดและไซส์ สิบเอ็ด เนี่ยแก้วใส่ได้ทั้ง สอง นิ้วเลย ก็เลยเลือกไซส์ สิบเอ็ด มานะครับ เราก็จะมีอยู่จุดหนึ่งนะครับ ที่แก้วอยากให้ทุกคนได้ดูก็คือตรงนี้ เห็นไหมว่าที่ตัวแหวนเนี่ยมันจะมีขีดเล็กๆอยู่นะ เห็นไหม อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย ด้านใต้ของตัวขีดตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ที่เขาใช้ในการ track สิ่งต่างๆนะ ทาง Samsung บอกว่าเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่แม่นยำแล้วก็ดีที่สุด ตอนที่เราใส่แหวน ให้เอาไว้ด้านฝ่ามือแบบนี้นะครับ อย่างนี้นะ แต่ถามว่าหมุนมาไว้ด้านบนได้ไหม แก้วได้ลองและผลลัพธ์ไม่ต่างกันครับ ใส่แบบนี้ก็ได้เนาะ แต่ที่เขาให้เอามาไว้ด้านฝ่ามือเนี่ย แก้วคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการแบบป้องกันการกระแทกแล้วก็เซ็นเซอร์มันจะมีความเพี้ยนอะไรแบบนั้นมากกว่านะ เพราะว่าเวลาเราใส่แหวนเนาะแล้วเราเอาไปฟาดอะด้านนอกมันโดนก่อนถูกไหม เขาก็เลยให้เอาเซ็นเซอร์มาไว้ด้านในตรงนี้นะครับ เป็นข้อปฏิบัติที่ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้แต่โดยส่วนตัวแล้วแก้วก็จะพยายามทำแบบนี้เอาไว้ตลอดเนาะ แล้วก็เรื่องนึงที่อยากจะบอกทุกคนไว้ก่อนนะครับ ก็คือไซส์ของตัวแหวนเนี่ย เวลาที่เราไปวัดตามแบบศูนย์บริการของทาง Samsung ต่างๆ ก่อนที่จะซื้อมาใส่เนี่ย ให้เผื่อเวลาที่เราออกไปเจออากาศร้อนๆ แล้วนิ้วเรามันขยายด้วยนะ ตอนแรกเนี่ยแก้วจะเอาไซส์สิบ แล้วแบบเราอยู่ในห้องแอร์เนาะ ไซส์สิบมันพอดีเป๊ะเลย แต่ว่าเวลาเราออกไปใส่แบบเดินอยู่ข้างนอกไปเจออากาศร้อนๆน่ะ ไซส์สิบมันค่อนข้างอึดอัดพอสมควรนะ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นไซส์สิบเอ็ดแบบนี้นะครับ เวลาอยู่ในที่ที่มันเป็นอากาศเย็นๆเนี่ย มันจะหลวมนิดๆนิดเดียวเท่านั้น แต่ว่าเวลาออกไปใช้ชีวิตข้างนอก มันก็จะพอดีนิ้วเลย เพราะว่านิ้วเราขยายจากความร้อนนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ Galaxy Ring เนี่ยขนาดมันเล็กแค่นี้เองนะ มันไม่ได้มีพื้นที่เพียงพอที่จะวางหน้าจอเอาไว้อ่านค่า หรือว่าใส่มอเตอร์สั่นเพื่อการแจ้งเตือนแบบนั้นนะครับ มันเอาไว้ใช้ในการ track ข้อมูลอย่างเดียว เวลาเราต้องการจะเข้ามาดูข้อมูลเนี่ย เราจะต้องมาดูบนสมาร์ทโฟนผ่าน สอง แอปนี้เท่านั้นก็คือ Samsung Wearable แล้วก็ Samsung Health นั่นเองนะครับ อย่างตัว Samsung Wearable เนี่ยก็จะเป็นการโชว์ข้อมูลของตัวแหวนทั้งหมดเลยนะ ตั้งแต่แบตเตอรี่ ฟีเจอร์ของตัวแหวนต่างๆ การอัปเดตซอฟต์แวร์ตัวแหวนไปจนถึงการเปิดใช้งานตัว gesture ที่เป็นการจีบนิ้วเพื่อสั่งตัวให้กล้องหรือว่าให้สมาร์ทโฟนเราทำงานนะครับ ซึ่งจะใช้ได้ สอง ฟีเจอร์ด้วยกันก็คือสั่งให้กล้องลั่นชัตเตอร์กับสั่ง snooze นาฬิกาปลุกเรานะ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ทุกคนลองดู อ่ะเดี๋ยวแก้วถือ แล้วก็อย่างนี้นะ เห็นไหมคือมันจะ delay ประมาณครึ่งวิไม่ต้องตกใจอะไรนะครับ แต่ถือว่าความแม่นในการใช้ gesture ตัวนี้ถือว่าใช้ได้ดีทีเดียวนะ แล้วก็อีกหนึ่งแอปนะครับ ก็คือ Samsung Health นั่นเองนะ ที่จะเป็นแดชบอร์ดแสดงค่าต่างๆทางด้านสุขภาพของเราที่ตัว Galaxy Ring เนี่ยสามารถจะ track ให้เราได้ในแต่ละวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการนับก้าว การเผาผลาญแคลอรี่ อัตราการเต้นของหัวใจ อุณหภูมิร่างกาย ไปจนถึงในเรื่องคุณภาพของการนอนนั่นเองนะ ซึ่งแก้วบอกเลยว่าจุดเด่นที่สุดของ Samsung Galaxy Ring ตัวนี้ก็คือเรื่องนี้เลยครับ การ track การนอนนั่นเองนะ เพราะว่านอกจากที่เราจะสวมใส่ได้สบายแล้ว การ track คุณภาพในการนอนเนี่ยก็ทำได้ครบถ้วนแล้วก็แม่นยำมากๆด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระดับการนอนว่า เรานอนเป็น REM sleep light sleep หรือว่าเป็น deep sleep นะแล้วก็ในแต่ละระดับการนอนเนี่ยเราอยู่ในช่วงนั้นนานแค่ไหนด้วยนะครับอุณหภูมิผิวหนังของร่างกายเราเป็นยังไงบ้างนะครับเผื่อว่าห้องเราร้อนจนเกินไปจนไม่สามารถจะหลับได้สนิทเนี่ยเราก็จะสามารถดูจากตรงนี้แล้วก็เอาไปปรับแอร์ให้มันนอนสบายมากขึ้นได้นะครับไปจนถึงระดับของออกซิเจนในเลือดระหว่างการนอนนะครับซึ่งหลายๆคนที่แก้วรู้จักนะมีปัญหาเรื่องการหยุดหายใจระหว่างการนอนนะครับเราจะสามารถสังเกตตัวกราฟออกซิเจนในเลือดเนี่ยว่ามันมีความผิดปกติไปได้จากตรงนี้นะซึ่งอันเนี้ยมีประโยชน์มากๆนะครับและที่ผู้ชายอย่างเราเนี่ยเจอกันแน่นอนนะก็คือในเรื่องของการกรนนั่นเองนะครับคือเขาจะ track เรื่องของการกรนได้นะแต่ว่าถ้าจะเอาให้สุดแล้วก็ละเอียดจริงๆเนี่ยให้นำสมาร์ทโฟนของเรานะครับวางไว้ข้างเตียงนะแล้วก็หันตัวท้ายสมาร์ทโฟนอ่ะเข้ามาทางฝั่งที่เราหันหน้านอนนะแล้วก็เปิดฟีเจอร์ที่เรียกว่า snoring detection เอาไว้นะครับเขาจะทำงานร่วมกับตัว Galaxy Ring เนาะ track ว่าเรานอนกรนบ่อยไหมแต่ละครั้งนานแค่ไหนไปจนถึงอัดเสียงกรนเนี่ยมาให้เราฟังเลยนะว่าเรากรนแบบดังมากน้อยแค่ไหนนะครับอย่างตัวแก้วเองเนี่ยตลอดทั้งคืนนะสมมุติว่านอนสักประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงเนาะจะมีสักประมาณ สิบ นาทีที่มีอาการกรนระหว่างคืนนะครับคือไม่ใช่ว่าแบบกรนยาว สิบ นาทีนะมันแค่แบบว่ากระจายกระจายกันไปจนครบ สิบ นาทีประมาณนั้นนะซึ่งไม่ได้ส่งผลกระทบต่อร่างกายอะไรนะครับกรนแค่นี้เนาะแต่ถ้าเกิดใครที่กรนต่อเนื่องนานๆกรนทีแบบครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเนี่ยแก้วว่าตัวเลขตรงนี้สามารถเอาไปอ้างอิงให้เราเอามาปรับท่าทางการนอนให้มันลดปัญหาการกรนลงไปได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของความแม่นยำในการ tracking ค่าต่างๆที่เกี่ยวกับด้านสุขภาพนะครับแก้วได้ลองเอาไปใส่เทียบกับ vivo Watch สาม แล้วก็ Huawei Watch จี ที สี่ นะผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยแก้วรู้สึกว่าตัว Galaxy Ring จะให้ค่าการ tracking ที่มีความใกล้เคียงกับ Smart Watch ทั้งสองรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคือมันจะมีบางอย่างแหละที่รู้สึกว่านาฬิกามันวัดได้ละเอียดกว่าวัดได้แม่นยำกว่านะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแค่เรื่องแบบ การนับก้าวเดิน การเต้นของหัวใจอุณหภูมิผิวไปจนถึงเรื่องการนอนเนี่ย ซึ่งแก้ว่าตัว Galaxy Ring เองเนี่ยก็ให้ประสิทธิภาพแล้วก็ผลลัพธ์ในการ tracking ที่น่าพอใจแล้วนะครับ แล้วในเรื่องของแบตเตอรี่ life ล่ะเป็นยังไงบ้างนะ ต้องบอกทุกคนแบบนี้ก่อนนะครับว่าในแต่ละไซส์ของแหวนเนี่ยความจุแบตเตอรี่เขาจะไม่เท่ากันนะครับ อย่างไซส์ที่แก้วใส่เนี่ยจะเป็นไซส์ สิบเอ็ด เนาะ ซึ่งจากที่แก้วได้ใช้งานมานะเต็มที่เลยที่แบตจะสามารถอยู่ได้ก็คือประมาณ ห้า วันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเอาไปเทียบกับที่ทาง Samsung เขาเคลมเอาไว้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะ แล้วแต่ว่าใส่มากใส่น้อยมีการ tracking มีการอัปเดตข้อมูลอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่านะ ซึ่งก็ถือว่าข้ามเส้นแบบพอดีพอดีนะครับ ไม่ได้อึดมากแล้วก็ไม่ได้หมดไวจนเกินไปนะ ซึ่งถ้าเกิดเรารวมกับตัวแบตเตอรี่ที่อยู่ในตัวเคสชาร์จเข้าไปด้วยเนี่ย แก้วคิดว่าเราน่าจะสามารถใช้งาน Galaxy Ring ได้ต่อเนื่องประมาณ สิบ ถึงสิบสอง วันนะครับ ก็คือตัวเคสชาร์จเนี่ยจะสามารถชาร์จเต็มได้ประมาณ หนึ่ง ครั้งนิดๆนั่นเองนะ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของรีวิว Samsung Galaxy Ring อันนี้นั่นเองนะสำหรับราคาค่าตัวของเขานะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะ ไม่ว่าจะเป็นไซส์ไหนก็ตามก็ราคาเดียวกันหมดนะครับ แล้วก็สีที่เขามีให้เลือกจะมีทั้งหมด สาม สีนะ สีเงิน สีดำ สองสีนี้จะเป็นการทำสีแบบด้านนะครับ แล้วก็สีสุดท้ายเป็นสีทองนะ อันนั้นจะเป็นการทำสีแบบ glossy เนาะ แก้วจะรู้สึกว่าสีทองมันดูมีความแบบเสียๆนิดนึงเนี่ย สีนี้ดูใส่ง่ายกว่าก็เลยเลือกสีนี้มานะครับ แล้วก็ตัว Galaxy Ring จะวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการที่ Samsung Experience Store ในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะครับ ใครที่สนใจก็อย่าลืมไปวัดนิ้วแล้วก็จับจองเป็นเจ้าของกันนะ ถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ